วี บี เอ็นจิ้น อิมเพ็กซ์ ผู้นำตลาดเครื่องจักรเกษตรไทยกว่า ห้าสิบ ปี เปิดตัวทาซาว่า ลุยตลาดเต็มกำลังภายใต้แนวคิด คุ้มได้ใจ พร้อมแขกรับเชิญสุดพิเศษ น้ำ รพีภัทร บริษัท วี บี เอ็นจิ้น อิมเพ็กซ์ จำกัด ผู้ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเครื่องจักรการเกษตร และอยู่คู่เกษตรกรไทยมานานกว่า ห้าสิบ ปี ตอกย้ำความเป็นผู้นำในตลาด ด้วยการจัดงานเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ เครื่องจักรการเกษตรทาซาว่า ภายใต้แนวคิด คุ้มได้ใจ ที่ประสานเทคโนโลยีล้ำสมัยความทนทานและความประหยัด ช่วยเกษตรกรไทยเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมแขกรับเชิญสุดพิเศษ น้ำ รพีภัทร เอกพันกุล ดารานักแสดงผู้ชื่นชอบการทำเกษตรแบบ smart farmer และคุณพีรพลเศรษฐพลอยหรือพี่โจ๊ก เจ้าของเพจแบ่งปันความรู้การเกษตรปลอดสารพิษในสวนหลังบ้านแบบผสมผสานค่ะ
เป็นงานเปิดตัวเครื่องจักรกลการเกษตรทาซาว่าครับ เป็นแบรนด์คนไทยเพื่อคนไทยนะครับ คุ้มได้ใจทาซาว่าครับ ก็ได้รับเกียรติจากคุณน้ำและพี่พัฒน์นะครับ แล้วก็พี่โจ๊กด้วยทำผักปลอดสารพิษ จริงๆทั้งคุณน้ำและพี่โจ๊กเนี่ยก็เป็นคนที่เก่งมากในเรื่องของการเกษตรนะครับ พี่โจ๊กเนี่ยเขาเก่งเรื่องของเกษตรอินทรีย์ ส่วนพี่น้ำเนี่ยเขาก็เก่งในเรื่องของการเลี้ยงฟาร์มปศุสัตว์ไก่ชนนะครับ หรือว่าวัวชน ผมก็ไปเห็นของจริงมาแล้วครับ สุดยอดมากทั้งคู่เลยครับ ก็อย่างที่เมื่อกี้ได้ present ไปด้วยนะครับ ก็ได้พูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าเราเป็นเครื่องจักรการเกษตรที่มีคุณภาพสูงครับ มาตรฐานระดับโลกเลย เราใช้ชิ้นส่วนทุกชิ้นเนี่ยที่เหมือนกับแบรนด์ระดับโลกเลยนะครับ ในราคาเพื่อคนไทยนะครับ เป็นราคาที่จับต้องได้คุณภาพสูงทนทานนะครับ แล้วเรามีการรับประกันที่ครอบคลุมทั้งเรื่องของอะไหล่การ service แล้วก็เรามีศูนย์บริการ แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศด้วยครับ ใช่ครับ ก็คือว่าเราเนี่ยได้เรียนรู้นะครับเรื่องนวัตกรรมนะครับจากผู้ผลิตระดับโลกมากมายนะครับ ความรู้ตรงนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยเอามาต่อยอด เราศึกษากับเกษตรกรไทยผู้ใช้งานจริงของคนไทยนะครับ เพื่อพัฒนาเครื่องจักรกลการเกษตรในแบรนด์ทาซาว่าของเราครับ
ได้ทดลองใช้เครื่องยนต์ของทาซาว่าแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่มีความแรงเหมาะแก่การทำงานในรูปแบบของการเกษตรหลากหลายรูปแบบครับสำหรับผมเองถือว่าเป็นเกษตรที่ทางด้านการเพาะปลูกเนี่ยถือว่าเป็นมือใหม่ เพราะปกติแล้วผมจะถนัดทางเรื่องของการเกษตรทางด้านเพาะเลี้ยงเลี้ยงไก่ชนเลี้ยงควาย แต่เมื่อได้ลองใช้เครื่องยนต์ของทาซาว่าในเรื่องของการพรวนดินแล้วเนี่ยถือว่าสำหรับเป็นเกษตรมือใหม่ของผมก็สามารถที่จะสามารถทำเกษตรได้ด้วยตัวของผมเอง แล้วก็เครื่องยนต์ใช้งานได้ดีทนทานและอีกอย่างหนึ่งคือว่า เป็นความภาคภูมิใจ เป็นความภาคภูมิใจ เพราะว่าเป็นแบรนด์ของคนไทยที่ผลิตขึ้นมาเพื่อคนไทย เพราะว่าอาชีพเกษตรเป็นอาชีพที่คนไทยเราควรที่ต้องภาคภูมิใจ แล้วได้ใช้แบรนด์ของคนไทยเนี่ยยิ่งจะทำให้เราได้ภาคภูมิใจยิ่งกว่าเดิม ก็อเนกประสงค์ครับ เพราะว่าเครื่องพรวนดินแล้วเนี่ยนอกจากจะพรวนแล้วชักร่องแล้วปรับหน้าดินแล้ว ผมเองก็ได้ใช้ในรูปแบบอื่น ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่จุดประสงค์หลักของเขาหรอกครับ แต่ว่าเป็นเป็นอะไรที่ผมใช้เพื่ออเนกประสงค์ภายในฟาร์ม ก็ต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ สามารถที่จะถอดประกอบแล้วก็ไปปรับใช้ในพื้นที่ของเรา ผมเองก็ได้ไปใช้ในการที่ ปั่นหน้าดินภายในคอกไม่ให้มันแข็งเกินไป เพราะว่าสัตว์เลี้ยงของผมตัวใหญ่ แล้วบางทีเขาเป็นเขาตั้งท้องเงี้ย พอเวลาถ้าเขา ลุกปึบปับปึบปับน้ำหนักตัวเขามากขึ้นเนี่ยถ้าพื้นแข็งเกินไปเนี่ยมันเป็นเป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงของเรา ก็เรียกได้ว่า adapt ใช้ในรูปแบบการเกษตรอื่นๆ ภายในฟาร์มได้ครับ
ครับก็จากความเชื่อมั่นของผมนะครับของบริษัทของเราที่อยู่มากว่า ห้าสิบ ปี แบรนด์ทาซาว่าของเราเนี่ยถูกพัฒนามาสำหรับเครื่องกลการเกษตรที่มีคุณภาพสูง เป็นแบรนด์คนไทยเพื่อคนไทย อยากให้ทุกคนนะครับได้รู้จักและทดลองใช้นะครับว่าสินค้าที่ดีในราคาที่เข้าถึงได้เนี่ยคือแบรนด์ทาซาว่าครับ
ถามอีกนิดนึงว่าในตัวของทาซาว่ามันมีสินค้าอะไรบ้างคะ
โอ้เรามีครอบคลุมหมดเลยครับ ด้วยเครื่องยนต์เนี่ยเราเป็นที่รู้จักอยู่แล้ว เรามีทั้งเครื่องจักรกลการเกษตรประเภทอื่นๆ ทั้งเครื่องตัดหญ้า เครื่องสูบน้ำ เครื่องเกี่ยวข้าว เครื่องย่อยกิ่งไม้นะครับ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า และหลากหลายครอบคลุมทุกการใช้งานในฟาร์มเกษตรเลยครับ
อืม ห้าสิบปีนี่คือมาตรฐานเป็นยังไงมันถึงแบบมีลูกค้าแบบอยู่มาได้ถึงขนาดนี้
เพราะว่าเราสร้างความเชื่อมั่นครับ เราให้ความซื่อสัตย์กับลูกค้า เราไม่ทอดทิ้งลูกค้า เราให้ของที่ดีที่สุดแก่ลูกค้าเสมอครับทำให้ ห้าสิบ ปีของเราเนี่ยสามารถอยู่ยาวมาได้ถึงขนาดนี้ครับ